The town has been buzzing here this week, so I'm expecting a really good game.
Well, it's become a real rivalry. I can remember not that long ago when Sven-Göran Eriksson was at Manchester City. They lost 6-0 at Chelsea. So that gap has been closed a lot, hasn't it, in recent seasons?
Well, it has indeed. We know all about the money that's been pumped into both clubs, and you see it with the talent on view here.
Here's the Chelsea lineup. Thibaut Courtois starts in goal. Branislav Ivanovic starts with Gary Cahill in central defence. Fabregas plays with Mikel in the centre of the pitch. Diego Costa is the lone striker today. Manchester City's lineup today. Joe Hart starts in goal. Pablo Zabaleta starts with Gael Clichy as the wide defenders. Fernandinho plays with Fernando in central midfield. Sergio Aguero is the sole striker.
เอาละครับ สวัสดีครับ อยู่กับ GKTV นะครับ วันนี้อยู่กับ
Ball on the
สุดยอด
spot.
บิ๊กแมตช์ประจำ FA ครับรอบ 5 น่าจะเป็นรอบ 5 นะครับ ระหว่างเชลซี กับ
Player want to get an early touch and settle themselves down.
แมนซิตี้ บรรยายด้วยบรรยายผมครับกล้วย GKTV นั่นเองนะครับ ก็จะมีเสียงภาษาอังกฤษเล็กน้อยดูจังหวะนี้ครับยาตัวเล่พักอกกับบอลออกไปครับ ก็ห่างหายกันไปนานสำหรับเกมบอลนะครับ ไม่ได้ทำมาหลาย week เลย
Today,
กันเลยทีเดียว
goal for Manchester City.
Well, they've been full of goals and coming from all areas of the pitch too.
FA ครับ ถ้าจำผิดนะเป็นรอบ 5 นะครับ โอ้โห เป็น คือถ้าในความจริงนะครับ เชลซีก็เพิ่งแพ้ปารีสแซงต์แชร์แมงมา
That's
1-2-1 สิ
to try and switch the play.
เนาะโดนวิพากษ์วิจารณ์เลยครับ กับจอห์นโอบิมิเกลนะฮะ โดนวิจารณ์ยับเลยครับ โอ้โห มิเกลเราไม่มีที่ยืนเลยฮะ มาดูก่อนครับ จังหวะนี้เปโดครับ เปโด ให้กับฟาเบกัส นี่ครับ จอห์นบีมิเกลตัวปัญหาของทีมครับ ตอนที่เขาไม่ลงครับ ถล่ม
It's going to be an attacking move, this for Chelsea.
ทีมอะไรวะ ไป 5-1 เลย ทีเดียว
Now Fernandinho.
นะขอนึกก่อน ทีมอะไรวะ 5-1 5-1 5-1 5-1 ช่างมันนะครับจำไม่ได้ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นนิวคาสเซิลหรือเปล่า
Tackler.
นี่ครับกวนต้าชิมให้วิลเลียม วิลเลียมสวยครับ วิลเลียมยังไง วิลเลียม วันนี้ผมไม่มีคนเล่นด้วยก็เลยจับบอท2ทีมมาเล่นเลยนะฮะ ก็ดูบอทมันเล่นมาไม่ค่อยมีอะไรหรอก
Cesc Fabregas.
โอ้ทำชิ่งสวยฟาเบกัสบอลอยู่ที่เปโด เปโดคอสเข้ามา
They cut that cross far too close to the goalkeeper.
ถึงมือโจ ฮาร์ด ต้องชมนะครับ โอ้โห โจฮาร์ดนี่เป็นแต่ก่อนเป็นผู้รักษาประตูแบบ no name no name เลย แล้วก็ขึ้นมาเป็น
Diego Costa.
ที่หนึ่ง ของ
User joined your channel.
อังกฤษเลยนะครับ จังหวะนี้ครับเยยาตุเล่จาฮาดูซิวา ซาบาเลดา ซาบาเลต้าอีกทีหนึ่ง
Otamendi.
โอตาเมนดี้ อ้าว คอต้าดักได้ครับโอ้โหแทงให้สวยฮาซาให้กับวิลเลียมความใหญ่ของคอมพานีครับเบียดสู้ได้ฮะเบียดแบบปิวนะ
Sterling.
สเตอร์ลิง สเตอร์ลิง ชี่
Fernandinho.
คิชชี่ก็ มาสเตอร์ลิงทำไงครับสเตอร์ลิงยึกยักยึกยักยึกยัก ยึกยักส่งกลับหลังแน่นอนส่งกลับหลังแน่นอนส่งกลับหลังดิกลับหลังดินั่นน่ะกูว่าไงล่ะ ไม่กลับหลังก็จะออกข้ามให้ซาบาเลต้านะครับมองที่คอมพานีเอ้ยไม่ใช่คอมพานีเยี่ยฟเฟอร์นันโด
Fernandinho.
โอ้ยเหี้ยเฟอร์นันโดฟเฟอร์นันโดโอ้โหไม่เงยแต่ไงเอา
Pedro.
เป็นการเศร้าของเชลซีอย่างหนึ่งครับถ้าปลอกแขนอยู่ที่บานิสลาฟอิวานโนวิช เมื่อไหร่ครับทีมไม่ค่อยชนะครับ ต้องมาอยู่กับจอห์นเทอร์รี่นะแต่ตอนเทอร์รี่เจ็บนะครับโอ้โหแล้วก็น่าเศร้ากับ กองหลังดาวรุ่งคนนี้ก็คือเคิร์ซูมาครับโหเจ็บตั้ง6เดือนนะโหแบบเจ็บแบบแฟนเชลซีแบบโหแม่งโคตรเสียดายอะอะไรวะแม่งเจ็บ6เดือนนี้
And it just normally disappoints.
ฮาซายังยึกยักยึกยักถ่ายเปลี่ยนมาให้เกวนต้า เจ็บแบบโอ้โห เสียดาย เกวนต้ายกให้มิเกล ฮาซา <coughs> มิเกลอีกทีหนึ่ง มิเกลจ่ายให้บ้าบ้าลามันลามันนี้แบบสุดยอดครับ เกมแชมเปี้ยนลีกก็เล่นโอเคครับแต่บอลที่คอต้ากระชากหลบคอมพานีส่งให้เอเดนฮาซา
Hazard.
ฮาซา ยังไปเองครับฮาซายังครองบอลอยู่ฮาซาตบให้กับ
Diego Costa.
ดีโก้คอต้า คอต้าจ่ายให้สวยมิเกลทำไมครับมิเกลทำไมครับส่งคืนฮาซา ฮาซาเอายังไปได้อยู่ความสามารถฮาซาเยอะครับในเกมจะคอสมาให้ก็ติดผู้เล่นของแมนซิตี้ออกไหมเปโดก็จะคอสไปโถไอ้เปโด ปล่อยบอลออกก็ได้เตะมุมแล้วปะวะ
Coming up for you on EA Sports, that Premier League here,
พรีเมียร์ ลีกนัดต่อไปครับเชลซีไปเยือนเซาท์แฮมป์ตัน
Chelsea
เองฮะโหฟีฟ่าเกมฟีฟ่า
Southampton away from home.
16 นี่ทำดีมากครับทำดีมากๆเลยครับต้องอุดหนุนกันนะสำหรับฟีฟ่า 17 นะครับ ถ้าใครอยากเปลี่ยนจากเพจมาเป็นฟีฟ่านะรับรองครับคุ้มแน่นอนครับ เราต้องเสียตังค์ครับเพราะว่าเพจแบบเยอะครับเป็นเกมฟรีเนาะคนไม่ค่อยแบบนิยมเกมจริงเท่าไหร่นะเพราะมันต้องนู่นนี่นั่นอะไรเยอะแยะครับ
Fernandinho.
เรามาเล่นเกมแบบฟีฟ่าแบบชิวๆคนไทยก็เล่นเยอะนะฮะ
Now it goes into the wider areas where they've got a winger waiting.
เจอคนไทยก็ เกรียนใส่ อย่างเงี้ย เกรียนกด R2 ใส่อ่ะโอ้โห เอาซาบาเลต้าครับ โอตาเมนดี้ คือไม่ค่อยจะพากบอลแล้วแม่งบนอะไรของกูไม่รู้นะ <laughs> ปล่อยมันนะครับยายาตุเล่ครับให้กับเฟอร์นันโด เฟอร์นันโดให้ซาบาเลต้าซาบาเลต้าเบิ้ลสวยครับ
Fernandinho.
เฟอร์นันโยยกให้กับซินบาแต่ก็ตึ เดี๋ยวก็ติดลามัน บาบ้าโหคิดถึงเดนบาบาเลยอ้าวสวยครับจังหวะนี้คอต้าวิลเลียมให้ดีคอต้าก็เสียบอลให้กับโอตาเมนดี้ตอนนี้ก็บอลอยู่อากิโลให้เฟอร์นันโด
Hazard. Game now. Standing.
เฟอร์นันดินโญ่ เฟอร์นันโดโอ้เฟอร์นันโยโอ้ ชื่อมันจะซับซ้อนเอามิเกลตัดบอลสวยครับแทงให้กับดีโก้คอต้าครับดีโก้คอต้าหลุดแล้วดีโก้คอต้ายังไงครับดีโก้คอต้าจังหวะนี้แปไปไอ้บ้าเอ้ย
Goalkeeper's hand.
มุมตั้งเยอะแยะไปเข้าซองโจฮาร์ด ได้ไง
Really challenge the keeper there.
จังหวะสวนกลับมา counter attack ของก็ยังไม่เคาน์เตอร์ครับก็แทงให้กับ
The opposition using the wider areas here.
ซิลบาให้กับเฟอร์นัน โด ฮะโอ้โอ้โอ้โห ดักได้ครับอีวานโนวิช
Ivanovic. Here's Willian.
วิลเลียมให้กับมิเกล เปโดล็อกมาให้กวนต้ากวนต้าให้เปโดเปโดให้กวนต้าโอ้โหกวนต้าให้กับฟาบิกัส คือสเปนนี่อยู่กัน3คนเลยทีเดียวเชียวนะ4คนที่สนามนี้เชลซีนะ
Two have got defenders
ถ้าแมนซิตี้ก็มี1 คนละซิลบาก็เป็น6นะ
with passing. Mikel.
ตามินดี้อ่ะไม่ใช่
On the attack.
สเปนก็เยอะนะคอร์สมาครับโจฮาร์ดออกมาตัดบอลเข้ามือครับ
Hung on to the ball.
ก็วันนี้เป็นวันที่ผม cast เกมครับทีมชาติฟุตซอลโต๊ะเล็กของเราทีมชาติไทยโต๊ะเล็กของเรานะครับก็แพ้จุดโทษน่าเสียดายครับไม่ได้ไปต่อ
Down to teammate.
ก็หมดเวลาครึ่งแรกแล้วนะครับ
And the score is 0-0.
ครึ่งหลังนี่น่าจะมีอะไรแลกกันมันกว่านี้นะ
Well, in this FA Cup tie, the second half starts now.
เอเบครับครึ่งหลังนี่ยังครึ่งแรกยังไม่มีอะไรครับแต่จะมีจังหวะหลุดเดี่ยวของดิโก้คอต้าที่หลุดไปแต่ยิงตรงตัวของโจฮาร์ดนะครับ ก็แมนซิตี้ก็ยังไม่ทำให้ดิโบกุตัวสามารถออกแรงเซฟหรือกระโดดปัดได้เลยครับ
Play to Chelsea. Queta.
เข้าซองแม้แต่เข้าซองยังทำไม่ได้อ่ะ
Pedro.
ไปโดฟาเบกัสทีไปโดโยกดีครับไปโดไงส่งให้กับเวนต้า ไปโดเกวนต้า
Moving the opposition around with their play, these two players.
กระชากแล้วครับเกวนต้ามองข้างในคอร์สมาฟาเบกัสไม่ถึงโอตาเมนดี้ถึงก่อน เดียตัวเล่กับซิลบา ดาวิดซิลบา ซาบาเรตา
It's a diagonal ball to switch the play here.
คิ ชี่ ถ้าผมพูดอ้าวคิชี่ส่งผิดครับดีโก้คอต้า
There.
กระชากแล้วคอต้า
His positional situation right and win the ball without too much effort.
ตบเข้ากลาง ไอ้มิเกลไม่ถึงนะครับ เรียกว่า counter attack ของซิตี้เปล่า ก็คืนให้คิชี่ ถ้าผมพูดชื่อนักเตะผิดก็ขอประทานอภัยนะครับเพราะว่า ไปเล่นเกมอื่นเยอะนะตอนนี้ฟรีสไตล์2นะฮะโหดสัตว์กระโดด dunk เลยทีเดียวเชียวนะตอนนี้ไม่ค่อยจะเตะบอลอะไรกับเขาเลย
Across the field to try and switch the
ในอีกเกมนึงก็คือ นารูโตะเดอะนารูโตะนั่นเองนะของนารูโตะซี
This is the next game for visiting team in the Barclays Premier League.
นะ
Join us on the
แล้ว ก็
for that.
อ้าว
Now Fernandinho.
นารูโตะนารูโตะแล้วก็เลโก้ครับน่าจะมีแผนการทำคลิปแน่นอนครับแมนซิตี้ครับต้องไปเยือนลิเวอร์พูลครับในเกม พรีเมียร์ลีก
Backwards, all the way to the goalkeeper.
มิเกล ให้กับ
City, the substitute is ready.
ตะก็มิเกลอีกทีอ่ะ ก็มิเกลอีกทีนึงเนาะ มิเกลทำอะไรได้ไหมครับคืนหลังนั่นเองนะครับเคฮิล ให้กับมิเกลมิเกลก็คืนหลังครับ มิเกลจอมคืนหลัง อิวานโนวิช ให้มิเกล มิเกลก็เบิ้ลให้กับรามันรามันแทงให้กับ ไม่ใช่แทงนี่เขาเรียกว่าเบิ้ลสินะ ดิโก้ฮอตต้า ให้รามัน รามันจ่ายสวยครับ
Chelsea attacking.
โอ้โหวิลเลียมกระชากครับไม่ดูเฟอร์นันโดครับเฟอร์นันโดดักบอลนะตอนนี้บอลอยู่ที่คิชี่แล้วก็ไปย้ายตัวเลขอีกทีหนึ่งโอตาเมนดี้นะครับโอตาเมนดี้ให้กับตัวเล่ตัวเล่ยังไงตัวเล่ยึกยักอยู่ บอลที่คอมพานี ซิลบาอ้าวเสียบอลกับฮา ซาให้กับรามัน รามันให้กับ แล้วก็อยู่รามันอีกรามัน มิเกลรามัน แล้วก็มิเกลอีกแล้วก็รามันอีก แล้วก็มิเกลอีกหรือไม่ไม่ใช่ครับเป็นฟาเบกัสแทนนะครับจังหวะนี้ให้มิเกลมิเกลเสร็จแล้วก็เปโดเปโดยิงดิยิงยิงยิงดิบ้ายิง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 อ่ะเปโดเลี้ยงไปยิงติดเซฟของโจฮาร์โอ้โห ไอ้บ้าเอ้ย แค่ยิงยิงตั้งแต่นาทีแบบต้นเกมนะปะวะเนี่ยเลี้ยงยิงก็จบเลยปะวะ จะไม่ต้องแบบโยนเยโยนเยโยนเย
Is a good player, we know that.
อ้าวเนมย่ามาติดกับมิเกลครับโอ้โหเย่ครับดีใจนะครับโอ้โหมาติดลงนะครับ
Chat with him beforehand.
พโนโดเปลี่ยนกับอเล็ก อะไรไม่รู้ปล่อยมันนะครับอ่านไม่ออกนะฮะ เอามิเกลออกคุสซีดิ้งเข้ามาเชลซีนะครับผมส่งมิเกลเป็นตัวจริงครับ แล้วก็ drop อย่างเนมย่ามาติดผู้เล่น defense center defense center midfield defense ยอดเยี่ยมของพรีเมียร์ลีกฤดูกาลที่แล้วหรือเปล่าวะไม่รู้ครับ drop เป็นสำรองเสียดายครับ คอนมาจังหวะนี้อ้าว ฟาเบกัสทันหรือเปล่าฟาเบกัสทันหรือเปล่าแต่ว่าโดนซิลบาแย่งไปส่งให้กับตูเล่ตูเล่ให้ แล้วก็ตูเล่อีกทีบอลที่อาเกโลครับ ซิลบาคอร์ข้ามมาให้กับ
Spotted
สเตอร์ลิงสเตอร์ลิงไงสเตอร์ลิง
as well as vision to switch the play.
สเตอร์ลิง FA ครับนี่ไม่ไปกลับนะครับนี่ FA ครับใครแพ้แพ้ก็แพ้เลยครับแต่ว่าเชลซีได้เปรียบว่าเล่นในบ้านก่อนแล้วถ้าเสมอครับต้องไปเล่นในบ้านซิตี้ซึ่งว่าถ้าเสมอจริงๆนะครับจะเป็นอะไรที่ยากมากครับต้องชนะแมนซิตี้ ในถิ่นแมนซิตี้อ่ะ ถ้าพูดไม่รู้เรื่องพูดเบลอๆก็ขอประทานอภัยครับไม่ค่อยชินเท่าไหร่ครับส่วนมากจะเล่นเองแล้วก็จะ cast เกมตอนเช้านะครับเพราะถ้าตอนกลางคืนนี่เกรงใจคนอื่นเขาครับต้องพูดเบาๆหน่อยครับ คอมพานี ซิลบาให้กับ ใครไม่รู้ตูเล่ย้ายมาคิชชี่
Change for Chelsea here.
วิลเลียมแย่งบอลสวยครับวิลเลียม ยังไปไม่ได้ครับคืนให้ฮาซา ให้กับวิลเลียมถ่ายมาให้กับ อิวานโนวิช
Here's Fabregas.
ฟาเบกัสแทงสวยครับให้กับคอต้าวิ่งครับดีโก้คอต้าเลี้ยงไปคอสมา ขวดน้ำเข้าสนาม <laughs> ขวดน้ำเข้าสนาม ไอ้บ้าเลยขวดน้ำเข้าสนามโจฮาร์ทไปเก็บขวดน้ำหน่อยไป ขวดน้ำเข้าสนามครับ
Here's Kompany.
ถ้าสมมติยิงไปติดขวดน้ำแล้วบอลปิวกระเด็นนี้จะเป็นช็อตอะไรที่ฮากับแมตช์นี้มากนะฮะ
Got 8 more minutes
นี่บอล ที่คอต้าให้กับ
of the 90. Going to be a substitution here,
เปโดก็โดนแย่งด้วยคิชชี่ให้สเตอร์ลิงอีกทีหนึ่ง
Who
คือเกมบอลนะครับถ้าจะพากนี่มันจะเร็วมากเลยนะครับเพราะว่าเกมมันตึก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 แป๊บเดียวถึงมันไม่เหมือนของจริงครับมันจะมีความแบบ
Coming to a terrific conclusion this game.
นี่ฮะ มี ความแบบอะไรว่าแบบสักพักส่งสักพักส่ง มันจะเป็นยากหน่อยในการพากบรรยายนะครับ รามันให้กับ ฮาซา บาบ้ารามันนี้ไม่ค่อยได้โอกาสพอได้โอกาสลงทีไรครับจะทำได้ดีมากๆนะครับเด็กคนนี้ครับอายุไม่เท่าไหร่แค่21 22เองประมาณนี้นะครับ ไปดู ให้กับอิวานโนวิช เพื่อนมีเพื่อนผมมาเป็นแฟนเชลซีครับเซงกุสฮิดดิ้งครับเปลี่ยนทำไมเปลี่ยนฮาซาออกครับแล้วเอาออสการ์เข้า มันก็แปลกนะครับ แทนที่จะเรียกฟอร์มฮาซานะครับ โอ้โหถ้าเล่นเองนี่ผมยิงเป็น10แล้วนะจริงๆอันนี้ไม่บอดแม่งเล่นน่ะ จะจบแล้วอ่ะตอกบอลไปตอกบอลมา แต่รู้สึกว่าเชลซีเปิดเกมแรกครับบอลอยู่ที่เปโด เปโดให้กับอีวานโนวิช มากวนตายยิงติดเซฟขวดน้ำขวดน้ำขวดน้ำ
Really the way to get the ball.
โอ้โหหมดเวลาการแข่งขัน The FA Cup รอบ 5 นะครับในเกมต้องไปเยือนแมนซิตี้
First half 4, second
ในถิ่นของแมนซิตี้ชื่ออะไรวะจำชื่อสนามมันไม่ได้ครับ โจฮาร์ทครับรับหน้าที่แบบ Man of the Match ไปเลยแบบเซฟแบบทะลุตะตุ่นดุนกลตะเปีย ก็สำหรับกล้วย GK TV วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับผมรู้สึกว่าไม่มีคนเล่นกับผมผมรู้สึกแบบอ๋อ holy shit มากเลยนะครับแบบเหงาเหงาเหงา ก็ครั้งหน้าก็น่าจะเป็นแมนซิตี้ลิเวอร์พูลแน่นอนครับต้องมีแน่นอนครับสำหรับวันนี้กล้วย GK TV ไปอีกทีแล้วนะครับบ๊ายบาย